สวัสดีครับ ผมเกียรติกร woodwork diy งานไม้ง่ายๆ คุณก็ทำได้สำหรับวันนี้นะครับ เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวไม้สนไม้พาเลท เป็นร้านที่ผมเคยสั่งประจำอยู่แล้วนะครับ ชื่อว่าร้านไม้พาเลทพารวยนะครับ ซึ่งในคลิปก่อนๆที่ผมเคยได้รีวิวไปเพื่อนๆเนี่ยหลายคนน่าจะสนใจกันมากนะครับ แล้วในครั้งนี้ผมได้สั่งมาเพิ่มนะครับจำนวน 2 ชุด 2 แบบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีไม้แบบไหนกันบ้าง แล้วขนาดความกว้างความยาวแล้วก็ราคา เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม้จะลายสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูไม้ชุดแรกกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เป็นไม้สนบราซิล ไม้ใหม่มือหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม้สนไม้พาเลทนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ใหม่มือหนึ่งตามรายละเอียดต่างๆของเพจนี้นะครับ ชื่อเพจว่าไม้พาเลทพารวยเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปเลือกดูเลือกชมได้นะครับ เพราะว่าเพจนี้ก็เป็นอีกเพจหนึ่งเป็นอีกร้านหนึ่งที่ เป็นร้านที่อยู่ในดวงใจผมเลยนะครับ เพราะว่า ไม้คัดมาดี รายละเอียด ขนาดความหนาความยาวตรงเป๊ะ เราสั่งมาสามารถใช้งานได้เลย อย่างเช่นไม้ตัวนี้เป็นไม้สนบราซิลมือหนึ่ง ไสเรียบ4ด้าน คือด้านหน้าด้านหลัง ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ดูครับความเรียบความตรง แบบนี้เลย ลายไม้ สวยงามนะครับเพื่อนๆไม้สนบราซิล ใน1มัดมี10แผ่น ราคาอยู่ที่340 บาท เดี๋ยวเรามาดูขนาดความกว้าง ความหนาแล้วก็ความยาวกันนะครับ ขนาดไม้สนบราซิลตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่หน้ากว้าง 7.5 เซนติเมตรครับเพื่อนๆ ความหนา 1.5 เซนติเมตร ส่วนความยาว ไม้ตัวนี้ยาวมากๆเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นเลย อยู่ที่ความยาว 120 เซนติเมตร ใน 1 มัด 10 แผ่นนี้ราคา 340 บาท ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสั่งเยอะ สั่งน้อยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดค่าขนส่งทางเพจเขาได้นะครับ ชื่อร้านไม้พาเลทพารวย เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรไว้ให้ด้วย เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้เล่น Facebook คุณลุงคุณน้าท่านใดนะครับ ก็ลองโทรสอบถามทางเพจเขาดูด้วยนะครับ ในที่ผมได้เข้าไปดูบ่อยๆนะครับร้านนี้น่าจะยังไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับอาจจะต้องโอนเงินแล้วก็จัดส่งสินค้าแต่ร้านนี้ชัวร์ 100% แน่นอนครับเพราะว่าเป็นร้านใหญ่เจ้าของขายเอง บริการดีสำหรับท่านที่รับไปขายก็ลองดูนะครับอาจจะได้ราคาที่ลดลงมากว่านี้สักนิดนึงนะครับลองถามรายละเอียดทางร้านเขาดูเราดูลายไม้กันแบบใกล้ๆก่อนนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปดูไม้ชุดต่อไปนะครับ ลายสวยงามเรียบตรงดีนะครับทั้ง4ด้านเลย เพราะว่ารีดไสเรียบมาทั้ง4ด้าน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูไม้ชุดที่2กันนะครับไม้ชุดที่2ตัวนี้ เป็นไม้สนไสเรียบทั้ง4ด้านเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้ขนาดความหนาจะบางกว่าตัวแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูขนาดหน้ากว้างแล้วก็ความหนาความยาวกันครับ สำหรับชุดนี้นะครับขนาดหน้ากว้างอยู่ที่10เซนติเมตรถือว่าเป็นไม้ที่มีหน้ากว้างมากๆแล้วก็ลายสวยนะครับเป็นไม้ ถ้าให้ผมเดานะครับตัวนี้น่าจะเป็นไม้สนฟินแลนด์ไม่ก็ไม้สนรัสเซีย ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าลายไม้แบบนี้ผมก็ เคยได้ใช้งานมาบ่อยๆเหมือนกันนะครับ โอเคหน้ากว้าง10เซนความยาวอยู่ที่61เซนติเมตร ความหนา1เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆสำหรับไม้ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วก็ลายไม้กันนะครับราคาใน1มัดของชุดนี้นะครับ1มัดมี20แผ่นราคา320บาทค่าส่ง มัดละ100บาทนะครับ ตัวนี้ มีมา20แผ่นเลยดูลายไม้แต่ละแผ่นกันนะครับ เรามาดูกันใกล้ๆเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ถือว่าสวย สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับหากเพื่อนๆท่านใดชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวมีร้านไม้สน ร้านขายไม้พาเลทไม้ต่างๆร้านอะไรดีๆที่ผมได้สั่งมาใช้งานเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ ชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ